ลูกค้าได้คุณค่าได้ประโยชน์อะไรจาก Amaze
เราก็ต้องบอกก่อนว่า บางคนนี่อาจจะไม่ได้รู้จักกลุ่มธุรกิจบางกลุ่มของเราลึกซึ้งมากนะ จนกระทั่งได้ไปเดินช้อปปิ้งกันจริง ๆ บางคนไปโลตัสบ่อยๆไม่เคยไปแมคโครแต่พอไปแมคโครตื่นเต้น บางคนกลับกัน บางคนไปเซเว่นเเห็นประมาณเท่านี้แต่ความจริงเซเว่นมีสินค้าอีกมากมายที่คุณไม่เคยเห็น แต่ที่ M แต่ที่ Amaze ที่มันรวมทุกคนเข้ามา ในอนาคตก็จะมีแมคโครเข้ามาด้วย ฉะนั้นมันเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมที่หนึ่งที่พูดง่ายๆว่าสามารถ showcase หลายสิ่งหลาย ๆ อย่างให้ลูกค้าคนคนหนึ่งได้ ข้อมูลสำคัญก็คือว่า ใน สามสิบ ล้านคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นสมาชิก ทั้งหมดของในเครือหรือทุกโปรแกรมของในเครือเพราะเขาไม่เคยมี
ครับ
exposure กับบางกลุ่มธุรกิจจริง ๆ ในชีวิตของเขาหรือเขามีคงเป็นลูกค้าขาจรจริง ๆ แต่พอมาคราวนี้เนี่ยพอคุณสมัครเราเนี่ยคุณได้สิทธิพิเศษเป็นสมาชิกของหลาย ๆ จุดด้วยเนี่ยมันก็ทำให้คุณสามารถได้ exposure เหล่านี้ฉะนั้นในมุมมองของเครือ ในมุมมองเราเขาเราต้องการ make sure ว่าเออพวกคุณผมอยากให้พวกคุณเป็นสมาชิกหลาย ๆ จุดนะ จะได้เข้าใจ product holding ต่าง ๆ เนี่ยที่อยู่ภายใต้ในของกลุ่ม เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่า shopping mission ของคุณไม่ได้มีแค่เซเว่นนะ หรือไม่ได้มีแค่โลตัสนะ ถ้าคุณคิดไปคิดมาเนี่ยคุณอาจจะเจอ shopping mission อีกแบบก็ได้เซเว่นกินทุกเช้าโลตัสสั่งสั่งไปทำอาหารกินรายอาทิตย์ อยากกินทั้งบ้านเยอะจริง ๆ ไปสั่งแมคโครต่อ ซึ่ง journey จริงๆ คนที่ทำสาม journey ยิ่งอาจจะยังไม่มีก็ได้ หรืออาจจะมี สาม จุดนี้ เอ๊ะแต่เคยได้ดีลพิเศษเน็ตบ้านหรือเปล่า หรือเคยมีโปรแกรมโปรแกรมโทรศัพท์ของ Family หรือเปล่า ไม่มี แต่ถ้าเกิดเราร้อยเรียงหมดนี้เราเลยยื่นให้ลูกค้าลูกค้าครับนี่คือแพ็กเกจรวมทั้งหมด เออ มันก็เป็น value proposition อีกแบบหนึงถูกไหมครับ พอเราเริ่มจับดีลต่างๆสวนกันไปเสริมกันมา อันนี้ก็จะเป็น value ที่เรามองว่า product holding หรือว่า retention scheme นั้นน่าจะดีขึ้น และเรื่องที่สอง Amaze เนี่ยมันเหมือนทำให้ความเป็นสมาชิกภาพมี value มากขึ้น คิดก่อนนะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราได้แต้มมาเนี่ย แต้มที่เราได้มาจะสามารถเอามาใช้กับสินค้าที่ฉันเป็นสมาชิกเขาอะ ถูกไหมอันนี้คือก็ฉันซื้อที่นี่ ฉันก็ได้แต้มมาฉันก็เอาแต้มไปใช้ที่นี่
ซึ่งมันก็ถูกแล้ว
แต่ตอนนี้ลองคิดภาพว่าคุณมีแคตตาล็อกให้ burn แต้มเนี่ย
ครับ
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมหาศาล อย่างที่ผมบอกไปบอกว่าพอแต้มมันแลกกันได้หมดเนี่ย คุณเอาแต้มมาใช้ใน แมคโคร โลตัสเซเว่น True ได้ เมื่อก่อนเนี่ยเรามีบัตรเครดิตใช่ไหมครับ บัตรเครดิตก็จะมีแคตตาล็อกที่สามารถเอาแต้มไป burn ได้มาซึ่งแคตตาล็อกก็ก็ใหญ่นะ แต่เพราะว่าใหญ่ให้ตายไงก็ไม่เกิน พัน เอส เค ยู หรอก แต่คราวนี้เนี่ยเรามีสินค้าในเครือของ เซเว่น แมคโคร โลตัสให้จัดการ True ด้วย
ครับ
แล้วเราไปเสริมสินค้า Marketplace เข้ามาอีกด้วย กลายเป็นว่าคุณกำลังมีแคตตาล็อก ซึ่งวันนี้เอา today เลยนะคุณแคตตาล็อกคุณมีแลกได้แปดหมื่นอย่างอะ แปดหมื่นอย่างนี่มีตั้งแต่ของ เก้า บาท ยี่สิบ บาท ยันของหลายพันหลายหมื่นนะ แปลว่าแคตตาล็อกของคุณวันนี้คือมันกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเป็นสมาชิกเราไม่มีทางเข้าสู่แคตตาล็อกแบบนี้ได้เลยนะ
ครับ
ตอนนี้มีแคตตาล็อกใหญ่ขึ้นแถมรวมแต้มได้หลายอย่างมากขึ้น เมื่อก่อนคุณอยากจะซื้อโทรศัพท์ คุณต้องมานั่งคิด เอ๊ะฉันจะจ่ายเงินสด หรือว่าฉันจะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์กันนี้ คราวนี้ไม่ใช่ครับ คุณใช้แต้มที่คุณมีเนี่ยช่วยจ่ายไปได้หนึ่งในสามคุณผ่อนอีกแค่สองในสาม ซึ่งก่อนหน้านี้ดีลนี้ execute ไม่ได้
นี่คืออำนาจในการซื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
ถูกต้องซึ่งเป็นอำนาจที่คุณไม่ต้องขอใครมันเป็นเงินคุณเองอะเงินที่คุณลืมอะหรือเงินที่คุณเก็บอยู่หลายที่แต่ไม่เคยประกอบร่างได้
ครับ ครับ
ฉะนั้นไอเนี่ยแหละคือ value จริงๆของของตรงนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยเหมือนเป็นตัวที่เข้ามาสนับสนุนที่ว่าหน้าที่ของ Amaze ก็คือ ทำตรงนี้ให้ดีเชื่อม ecosystem ให้ได้ แล้วอนาคตถ้ามันเชื่อมไปได้ไกลกว่านี้
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่ดี ส่วนในเรื่องของสินค้าก็นำเข้ามาเข้ามาเยอะๆเพิ่มขึ้น เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีเขาเรียก selection catalog ที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ